คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายปั่นส่งเหี้ยกันด้วยนะครับ เออ วันนี้กลับมาอยู่กับแอดเหมือนเดิมครับ แล้วก็เช่นเคยเนาะ วันนี้เราอยู่เกมโรม่านะครับ เป็นโรม่า XO นะ วันนี้แอดมาในคอนเซปต์วัยรุ่นทุนน้อยครับ มีทุนมาสองร้อยนะ เออ ก็มากับช่วงเวลาสายๆแล้ว ก็ยังไงก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ อ่า อยากฝากขอทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ เออ แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เพราะว่าคลิปนี้แอดตั้งใจทำเพื่อความบันเทิงเนาะ เออ ถึงจะไม่บันเทิงก็ ไม่เป็นไรครับ ช่างแม่งมันเนาะ <laughs> โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้จะกลับมาไล่ bet เหมือนเดิมนะ ขาดทุนสองร้อย ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า แอดขอไล่สูตรแบบ ไล่ bet แบบสูตรแอดเลยนะ auto บน auto เทอร์โบ bet ต่ำสุดก่อนครับ สิบรอบไปครับ อ่า โอเค ลูกโล่ไม่มานะ จะเปลี่ยนจากดาบเป็นโล่นะ เออ เอาเรื่องอยู่นะ อืม เอาได้องุ่นต่อครับ อ๋อ เจอกันด้วย สวย อืม สิงโตมันมาช่องเดียวไหมอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ไปต่อ อ่า อืม โล่ เปลี่ยนเป็นแจกันได้ไหมอ่ะ เออ แจกันมา เนี่ย ที่คอยแจกันได้ดาบ เออ เอา โบนัสเนี่ยทะลึ่งลงเบ็ด หนึ่งจุดห้า นะครับ เออ หากากเลยนะครับ เออ ไป ไปต่อ อ่า โอเค อ่าฮะ <laughs> รู้เรื่องอย่างเงี้ย รู้เรื่อง องุ่นมา ไม่มาด้วย อ่ะ โอเคครับ อืม แอดขอเปิดเบ็ดสิบห้าเลยแล้วกันเนาะ ขอลองสักสามไม้เนาะ ไป อ่า ได้อยู่ครับ ดาบมา ช่องสองมา อืม ไม่มา เนี่ยขอดาบเทโล เออ เอา เอาสิ เอากับมันสิครับ ไป อีกหนึ่งที อ่า เจอกันว่าไง สองสามไป อ่ะ โอเคครับ ได้องุ่นแทน ดาบมา หนึ่งสองมา ดาบมา ดาบ อืม มาช่องเดียวเนาะ ไปครับ อีกหนึ่งไม้ อ่ะ โอเค ขอสามสิบเลย ไปครับ อื้อหือ สามอีกทีครับ อุ้ย มง ขออีกทีหนึ่ง อื้อหือ โบนัส มง ไอ้ โล อ๋อ อ่ะ โอเค กลับไปสูตรเดิมครับ auto เทอร์โบ bet หนึ่ง bet ต่ำสุดอีกสักสิบรอบนะ เมื่อกี้มันคงไปลงกับ bet หนึ่งจุดห้าหมดเนาะเออมันเลยเวลาเราขยับ bet มันเลยไม่ขึ้นเนาะเนี่ย หนึ่งจุดห้าแต่ฟันดีจริงอ่ะเออ หรืออาจจะทำคอนเทนต์ หนึ่งจุดห้า ไปเลยวะอะไรเงี้ยเออทุนร้อยอะไรเงี้ย ปล่อยแม่ง auto เลยเนาะเออน่าสนอยู่นะ เฮ้ย เอาซะดีบัว <laughs> เออ อ่ะฮะไปกันต่อ ขออย่างเดียวตอนเนี้ยโบนัสจะพึ่งลง เออถ้าโบนัสลงนี่หากากเลยนะลง หนึ่งจุดห้า เนี่ยนะ โอเคสวยครับ โลว่าไง ไม่มาต่อด้วยนะ อ่าฮะไปกันต่อโอเคสวยครับ แจกกันมาอ่าได้เรื่องอย่างนี้มีอะไรต่อไหมอุ้ยไม่ให้ต่อด้วย เออยังไม่ต้อง free spin ก็ได้ปะเก็บไว้ตอนขยับ bet แล้วกันเนาะเออ เอาจริงๆอ่ะคือ แอดมา auto แอดอยากให้มันหลุดหมุนแบบรัวๆเนาะ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของอืม สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะ อือหือ นักรบ เปลี่ยนจากสิงโตเป็นนักรบได้ไหม อ่ะอีกสักหนึ่งที อ้าว โลมา ช่องสองมา อ่าสวยงามครับ ได้หมุนต่อนะ มีอะไรต่อไหมครับ อ่าดาบมา ดาบมา ดาบมาช่องสองอือหือ โล่ขอดาบได้โล่เนี่ยมันมันเป็นอย่างเงี้ยนะ เออ เอานี่จะเต็มก็ไม่เต็มนี่ อ่ะยังได้แจกันต่อครับ ขอแจกันต่ออีกสักรอบหนึ่งได้ไหมลายบนไป ลายบนไปอุ้ยดาบ ยังไปต่อครับ ยังฟันยังไปต่อครับ อือหือดูดิ โล่มามาหนึ่งสามไป อือหือ <laughs> เออ อ่ะขออีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่าได้เรื่องอยู่ได้เรื่อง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 แน่นอนองุ่นมา อืมสวยครับ ดาบมาหนึ่งสองมา ดาบ เอายังได้อยู่ครับ free spin ไปเลยไปดาบมาหนึ่งสอง ดาบมาดาบเอาโอโอเคครับ free spin ดาบขอดาบ ขอดาบหนึ่งสอง อือหือมึงมาสองสาม โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย อ่ะโอเคครับไม่เป็นไร ไปกันต่อครับกับ free spin ไม้แรกนะเออ อ่ะ ไปดูกันครับว่าจะเกลือไหมนะ แต่ดูทรงแล้วก็ไม่น่ารอดเนาะ น่าจะไปตาม step โรม่า อ่ะโอเค ขออะไรต่อได้บ้าง นั่นไง กูว่าแล้ว ขออะไรต่อได้บ้าง อ่า เนี่ย จะเต็มก็ไม่เต็ม ไม่เป็นไรครับ เออ หมายนี้ไงก็จบที่ สี่สิบสองคะแนนนะ อ่า แอดขอขยับเบ็ดเก้าแล้วกันนะ ขอซ้ำอีกทีแล้วกันครับ อือหือ แจกันมา แจกันมา ช่องสามมา อื้อหือ ไม่มาด้วย เออ พักนี้มันตึงๆยังไงไม่รู้ วันนี้ตึงๆเนาะ เออ องุ่นมา อื้อหือ เรียงกันมาเลย บ้าบอจริงๆ ไปครับ โอเค มีอะไรต่อไหม นี่ไง ถามโง่อย่างนี้ก็ไม่ให้สิ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> โอเคสวยครับ มีอะไรต่อไหม มา ของโง่ๆเลยไป มาโง่ๆเลยเนี่ย เออ มาโง่ๆจริงอะ แจกัน อ้าว ยังได้อยู่ครับ ขอแจกันลายบนไป เต็มเครื่องไป ลายบน เต็มเครื่องไป โอ้ย เนาะ มาเป็นองุ่นสองช่องเลย ขอขยับสิบห้าแล้วกันครับ ป่ะ อื้อหือ สิงโต สามสิบไป อ่ะ โอเค โล่มาหนึ่งสอง องุ่นมาซะงั้น รอดไหม ฮะ ทุกคนว่ารอดไหม ทำไมแอดดูทรงเหมือนจะไม่รอดเลยวะ <coughs> โล่มาลูก ช่องแรกสวยครับ มีอะไรต่อไหม ขอต่อหน่อย ขอต่อหน่อย ไม่ให้ต่อด้วย อ่ะ ไปครับ อุ้ย เอ้า อีกทีหนึ่งไป เอาแม่ เออ อะไรเนี่ย เออ อ่ะ เจอกันมา ช่องสามมา มาสิ โอ้ย ไปครับต่อ ชักมีน้ำหู เอาเนี่ย โล่ข้างบนก็จะเต็มก็ไม่เต็ม โอ้ย ลายคือมาเป็นสมกึกสมกักแท้ครับ เออ โล่มา โล่ ช่องสอง เอา สวยงามครับ เอ้ย มงลง ได้องุ่นต่อนะ โอเค ขอโล่ ฟรีสปินไป โล่ อื้อหือ เนี่ย ก็ยังไม่ให้อีกเนาะ เออ แต่ดอกนี้สวยครับ บิ๊กวินนะ อ่ะ ไปต่อครับ เป็ดเก้า ขอซ้ำอีกทีหนึ่งครับ อุ้ย โบนัส ขอแต๊กแต๊ก อืม โอเคครับ องุ่นมา ช่องแรกมา มาสิ อ่า ยังได้อยู่ โอเค โล่มาเลยมา สองสามมา โล่มา อื้อหือ สิงโตลงซะงั้น โอ้ย ไปต่อครับ ไม่มาเทอร์โบไป อ่ะโอเค เจอกันเจอกันไม่มา ขออีกทีหนึ่งไป อ่ะ องุ่น อืมสวย เจอกัน เอ้ยไม่ใช่โอ้ยดาบดาบมาดาบมาดาบมาโอ้โห เออ เอาไหมจะฟรีก็ไม่ฟรี จะฟรีก็ไม่ฟรีสวยครับดาบไปช่องแรก อ่า โลไปช่องแรกโอเคสวยงามองุ่นว่าไงเอาได้ต่อครับไปห้าฟรีสิบฟรีไป สิบฟรีอืมไม่ถึงเนาะ เออ เฮ้ยแม่ ลุงยุกกดเทอร์โบตั้งนานเลยเนี่ย ไปครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มึงทำไมวิ่งอย่างนี้ล่ะครับ ปาด ปาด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 อ่ะไป สามครับ โอเค ไม่ให้เลย อ่ะสวย เอ้ยอ่ะ สวยครับ แต่ก็ไม่ได้ต่อเนาะ ขอขยับไปเลยแล้วกันสิบห้าเลยแล้วกันเอาให้รู้เรื่องไปเลยไป มา อ่าได้อยู่ องุ่นอีกทีอ้าวได้เรื่องครับอย่างนี้เจอกันมา โอเค องุ่นอีกทีไป โอ้โห เออ กดโบมาดีเหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังไม่แบบ ยังไม่ น้ำน้ำเนื้อเนื้อเนาะไปครับ free spin อีกรอบหนึ่ง องุ่นเออแบบนี้สิครับ แจกันเออนั่นแหละสวย อืมองุ่น โลมาโอเคแบบนี้ มีต่อไหมสวยครับได้โลต่อไปเรื่อยๆลูก อืม เบาไปนะ เบาไปนะ อุ้ย อ๋อโอเคเต็มเครื่องไปครับเออแจกกันบ้างเนาะเมื่อกี้ โอ้ยไม่เบาไป เออแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับจบที่ร้อยสี่สิบห้านะเฮ้ยทุนมาแล้วว่ะ ไปต่อว่ะ โอเค ดาบ ไม่ได้จะเรียกดาบ จริงๆกูจะเรียกโล่ ไปครับ เอา ปาดอหย่างนอนนี่เมื่อกี้นี่ ไปครับ ไม่มาสามสิบไปครับ ขอซ้ำครับ สี่ห้าไป มาแม่ มาแม่ โลมา โอ้โห ไปอยู่ลายบนนู่นน่ะ ไอ้บ้าเอ้ย แอดขอ auto สักสิบรอบนะเป็นสิบห้านะ ไม่รู้ว่าจะเหลือไหมนะ เออ ต้องมาดูกันครับ โหสิงโต เนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย เอา อืมมันไม่เต็มเนาะ มึงคือบอกให้เต็มไปเลยล่ะครับ โอ้ย หัวใจจะวาย เออ กลับมาที่ทุนอีกแล้วครับ เอาแม่ครับ โอ้ย โบนัสมา โอ้โห อ่ะ โอเค อะไรก็ได้ครับ มาเถอะ มาเถอะ เออ ไปต่อ โอ้ย โบนัส นี่ยัง นี่ไม่ได้เห็นโบนัสมานะ อืม สิงโตมา ช่องสามมา โอ้ย มึงมาทำบ้าทำบออะไรหนึ่งสอง มึงไม่มาหนึ่งสามนะครับ เออ ไปต่อ มาต่อ ไม่มาแล้ว อ่ะ ขอกดเองมั่งไป สลับสลับกันไป โอเค ได้โลต่อครับ เออ แบบนี้สิครับ ขอต่อ ขอต่อได้ไหม ขอต่อได้ไหม ไม่ให้ด้วย เหมือนมึงหยิ่งไงโลมา เออ อ่ะ ไปครับ โอ้ย ซ้ำครับ ขอซ้ำอีกทีได้ไหม โอ้ย โบนัส แจ๊กๆไป โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ โอเค โอ้ โล มารอเลยลูกช่องสอง มึงต้องมาแล้ว อุ้ย ปาติโท ฟรีสปินไป อื้อหือ มึงมาทำบ้าอะไรช่องสามสองอัน ถามหน่อย จิตใจมึงทำอะไรด้วยอะไรครับโรมา ดูดิ อือหือ เนี่ย มึงเป็นได้อย่างเงี้ยโรมา โอ้ ตาย ไปครับ เดี๋ยวถ้ากูได้คืนกูจะเอาให้ยับเลยมึงอะ อืม ช่วงนี้ปล่อยมันไปก่อนครับ <laughs> โอ้โห ตายแล้ว โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เออ อ้าว เบา เบาก็เบาเกิน นี่ อ่ะ ไปครับ โอเค อือหือ เจ็ก จะขอมง พูดผิดคำเดียวมึงไม่ให้กูเลยเหรอครับ โอ้ย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่แตกเนาะ <laughs> เออ แต่ก็ดีหน่อยตรงที่ว่ามาทุนน้อยเนาะ แต่วันนี้ก็โบนัสโอเคนะครับ โบนัสโอเคนะ ก็เปิดก็ได้เรื่องอยู่นะ แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับ เออ <laughs> เออ โอเคครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ เออ คลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน See you bye.
ฝาก
กดไลค์กด
ติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้
แอดด้วย และถ้าอยากดูคลิป
อื่นกดได้
ตามนี้เลยนะครับ